สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมาก วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี เพราะว่าโอ้ไปเจอวิธีทำนี่ egg drop soup ที่เมืองไทยน่าจะเรียกว่าซุปไข่ข้นนะคะ ซึ่งมันเป็นของโปรดเลยอะของโปรดของโอ แล้วมันทำง่ายมาก แล้ว โอไปเจอวิธีเขาสอนใน YouTube มา มันทำง่าย แต่ว่าเราก็ต้องปรุงเองไงที่เขาสอนอะ นอนคิดไปคิดมา เฮ้ย เรามีวิธีทำที่เราไม่ต้องปรุงเอง ซึ่งมันก็จะอร่อยแน่นอน อยากรู้ว่าทำไง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีนี่เลยไข่ โอใช้2ฟองสำหรับ 1-2 ถ้วย ใครชอบกินไข่ก็ใช้มากกว่านั้นก็ได้ แต่โอเคยทำ3ฟองแล้ว 1-2 ถ้วยไข่ดูมันเยอะไป แต่ถ้าใครชอบกินก็ มากกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่ที่เด็ดคือ ผงปรุงรสมาม่า ใครชอบรสอะไรก็เอาอันนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้โอเอามา กินเอามาม่าไปผัดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เก็บ ผงปรุงรสไว้ก็เนี่ยเดี๋ยวเอามาทำ egg drop soup ซุปไข่ข้น แล้วก็อันนี้นะคะ แป้งมันสำปะหลัง นี่อุปกรณ์มีแค่นี้เอง โอ้ อีกอันนึง egg drop soup หรือว่าซุปไข่ข้นที่สำคัญเลยนะ พริกไทยดำต้องใส่ มันถึงจะอร่อย มันจะเด็ดมาก โอ้ชอบกินมากเลย ไปกินอาหารร้านจีนแล้วแบบ สั่งทุกครั้งเลย อยากทำเป็นแต่ไม่รู้ทำยังไง แต่คราวนี้เป็นแล้วอะ เรามาดูกันว่าทำยังไงนะคะ วิธีทำนะคะก็ง่ายมากเลย เอาน้ำ ตั้งน้ำ เนี่ย ผักหม้อก็ หม้อน้อยเนี่ย ตั้งน้ำใช่ปะ เราช่วงรอน้ำเดือด เราก็ตีไข่ เหมือนเราทำไข่เจียว พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็นี่เลย ผงมาม่าที่เราเตรียมไว้ ใส่โลด บอกแล้วว่าสูตรเนี้ยอร่อยแน่นอน เพราะเราไม่ได้ปรุงเอง ใส่ไป ใครชอบกินเผ็ดใส่พริกป่นด้วยก็ใส่ โอ้ ไม่ใส่ เดี๋ยวนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้ แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดมากเนาะ ใส่ไป พอใส่ผงปรุงรสเสร็จใช่ไหมคะ พริกไทยนิดนึง พริกไทยดำ ใครมีพริกไทยดำใส่พริกไทยดำ ใครมีพริกไทยธรรมดา พริกไทยขาวก็ใส่พริกไทยขาว แล้วคราวนี้เราก็มาใส่มัน แป้งมันสำปะหลัง แป้งมัน โอ้จะผสม ลองผสม 3 ช้อน ใครอยากได้ให้มันข้นๆเหนียวๆอ่ะ ก็ใส่เยอะ แต่ใครอยากได้แบบไม่ต้องข้นมากเหนียวมาก ก็ใส่น้อย แต่ว่าก็ต้องใส่นะ เอ็กดอกซุปมันต้องใส่ให้มันเหนียวๆนิดนึง ใส่แล้วนะ อุ้ย หก ดูก็รู้ว่าทำกับข้าวไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยได้ทำ แต่อันเนี้ย คนไม่เคยทำ ก็ทำอร่อยได้ เชื่อโอ เพราะว่า อย่างที่บอก เราไม่ได้ปรุงเอง วิธีจะดูว่ามันเหนียวได้ดั่งใจหรือยัง ก็เนี่ยยกแล้วก็เทไป ถ้าสมมติว่าเส้นน้ำมันไม่ขาดอ่ะ อันนี้คือฟังเข้ามานะ ก็แปลว่ามันเหนียวใช้ได้แล้ว เอาละ ถึงช่วงสำคัญ นั่นก็คือ ไข่ที่เราตีไว้ ค่อยๆเทลงไปค่ะ เห็นไหม ไม่เห็นว่ะ ข้างนี้ เทไปแล้วก็คนไปแบบนี้ เออ นี่เหมือนจะเก่ง หน้าตาเป็นเอ็กดอกซุปยัง แค่นี้ หน้าตาเป็นเอ็กดรอปซุปเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจริงๆ ใครอยากโรยหน้าด้วยต้นหอม ก็โรยหน้า แต่โอไม่มีต้นหอมก็ไม่โรยละ กินแบบนี้เลย ง่ายวะล่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่ก็คือโฉมหน้า ซุปไข่ข้นหรือ egg drop soup รสอร่อย เพราะใส่ผงมาม่า ร้อน อร่อย โอ้ย ร้อน อร่อย ใครทำก็อร่อย เชื่อสิ เพราะว่ามาม่าปรุงให้ ไปลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย